สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพาทุกท่านไปเสริมพลังบวกรับพลังบุญสำหรับผู้ที่เกิดทั้ง สิบสอง ราศีกันนะคะ ประจำเดือนตุลาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรามาถึงชาวราศีมีนหรือลัคนามีนแล้วค่ะ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบสาม มีนาถึง สิบสอง เมษายนมาดูกันนะคะว่าในช่วงเดือนตุลาคมนี้ชาวราศีมีนหรือลัคนามีนจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างและต้องเสริมพลังบวกรับพลังบุญด้านใดถึงจะเฮงและปังมากยิ่งขึ้น มาดามขออนุญาตชาวราศีมีนหรือลัคนามีนทุกท่านขอเป็นตัวแทนเปิดไพ่แทนคุณไพ่รู้อะไรก็ขอให้ไพ่บอกมาว่าชาวราศีมีนหรือลัคนามีนในช่วงเดือนตุลาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้จะมีอะไรเกิดขึ้นและควรเสริมพลังบวกรับพลังบุญอย่างไรถึงจะดี ไพ่ใบแรกโอ้โหได้ไพ่ Tower เลยนะชาวราศีมีนระวังเรื่องด้านอารมณ์นะคะอาจจะมีอะไรเกิดขึ้นแบบปุบปับกระทันหันโดยที่เราไม่คาดคิดระมัดระวังการที่จะทำอะไรคิดเร็วทำเร็วตัดสินใจรวดเร็วอารมณ์วู่วามจะทำให้เสียได้หรือบางครั้งบางทีคุณอาจจะได้อะไรแบบโดยไม่คาดคิดก็ได้นะคะคุณอาจจะมีเรื่องดีๆเข้ามาแบบไม่คาดคิดแต่ในที่นี้เขาบอกว่าเรื่องร้ายมันก็มีค่อนข้างเยอะกว่าเรื่องดีดังนั้นต้องระมัดระวังและควบคุมอารมณ์ของตัวเราเองอย่าโมโหอย่าวู่วามอย่าใจร้อนอย่าพร้อมบวกพร้อมชนไปซะหมดทุกเรื่องมันจะทำให้คุณเดือดร้อนด้วยตัวของคุณเองไพ่ใบต่อมาบอกถึงคุณมีศัตรูคู่แข่ง เพราะฉะนั้นคุณจะอารมณ์ร้อนไม่ได้เลยทีเดียวสำหรับชาวราศีมีนหรือลัคนามีนคุณมีศัตรูคู่แข่งในด้านการทำธุรกิจนะคุณอย่าใจร้อนคุณอย่าวู่วามคุณอย่าพร้อมบวกพร้อมชนคุณอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้คุณทำอะไรก็ตามต้องโดดเด่นอยู่ตลอดเวลาต้องมีความกระตือรือร้นในการทำงานแต่ไม่จำเป็นต้องไปบวกไปชนคุณกระตือรือร้นในการทำงานของคุณคุณพยายามคิดพลิกแพลงทำให้ตัวคุณโดดเด่นอยู่ตลอดเวลาคนที่เขาเกลียดเราเขาอิจฉาเราเพราะเราโดดเด่นนี่แหละดังนั้นถ้าเขาจะทำเขาจะพยายามทำให้เรา drop ลงไปเพื่อเขาจะแย่งลูกค้าเราเราก็จะต้องทำตัวโดดเด่นขึ้นมาหรือบางคน <coughs> บางคนอาจจะโดดเด่นจนเจ้านายเนี่ย เอ่อพิจารณาคุณเป็นพิเศษทำให้เพื่อนร่วมงานหรือคนรอบๆตัวคุณรู้สึกเกลียดและอิจฉาพยายามใส่ร้ายป้ายสีพยายามให้คุณน่ะมีเรื่องมีราวพยายาม จิกกัดแขวะกระเหน็บเหน็บแนมต่างๆคุณไม่ต้องไปสนใจคำเหล่านั้นเขายิ่งทำเขายิ่งเดือดร้อนเองคุณพยายามสร้างความโดดเด่นของตัวคุณด้วยผลงานออกไปให้เยอะๆแล้วเจ้านายหัวหน้างานจะเห็นความโดดเด่นของคุณตรงนี้ทำให้คุณได้รับโอกาสดีๆแบบไม่คาดคิดได้ด้วยเช่นกัน ไพ่ใบต่อมาสามถ้วย สามถ้วยบอกถึงการที่เรียกว่าให้อ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไว้ ผูกมิตรกับคนเข้าไว้นะคะ ใครจะคิดร้ายคิดไม่ดีทำยังไงช่างหัวมัน เราทำตัวเหมือนใสซื่อนะคะ ผูกผูกมิตรกับทุกคนคุยเล่นสนุกสนานแต่ในใจกูไม่ได้คุยดีกับมึงหรอก แต่ไม่ต้องออกมาที่สายตานะ คนเราเขาไม่โง่นะ เวลามาดามจะดูคนมาดามมองที่สายตา ไม่ได้มองคำพูดคำจา พูดกับเราโอ้ยพี่คะพี่ขาอย่างงู้นอย่างนี้แต่แววตา มันไม่ได้พี่คะพี่ขา มันกำลังจิกกัดเราอยู่ภายในภายในดวงตา แต่เขาจะไม่รู้เลยว่าเราจิกกัดเขา เพราะมาดามจะเป็นคนที่ถ้าพูดดีด้วยมาดามจะตามาดามจะไปว่าดีด้วย แต่ในใจไม่ได้ไปด้วย เพราะฉะนั้นจะแกล้งทำเป็นเหมือนเราไม่รู้ไม่ชี้ อันนี้แหละเขาจะคิดว่าเราโง่แล้วเขาจะทำร้ายเรา ด้วยการที่เรียกว่าทำร้ายเราแบบโง่ๆแล้วสิ่งผลสะท้อนน่ะมันจะกลับไปหาตัวเขาเอง เพราะฉะนั้นให้เราทำตัวอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นมิตรกับทุกๆคนเข้าไว้นะคะ เป็นช่วงที่อาถ้าตอนเย็นเขาชวนเราไปเฮฮาปาร์ตี้ไปกินไปดื่มไปเที่ยวบ้าง เราก็ไปบ้างนะคะ แต่ไม่จำเป็นที่ต้องหัวปักหัวปั๊มกับสิ่งเหล่านั้น ไปเพื่อเป็นพิธีแล้วเราก็ขอลากลับบ้านก่อน เพราะว่าเราอาจที่จะต้องมีภาระนู่นนี่นั่นนะคะ ใบไพ่ใบต่อมาสอง สองเหรียญสองเหรียญเขาบอกว่าคุณเป็นช่วงของความโลเล เพราะว่าคุณไม่แน่ใจว่า เอ้ย มันมิตรภาพที่ดีจริงๆ หรือว่าเขาเป็นศัตรูกับเราแน่ อย่าไปไว้ใจทาง อย่าวางใจคน เขาเป็นมิตรมาเราก็ทำเป็นมิตรกลับ แต่ถ้าเขาเป็นศัตรูมาเราแกล้งทำเป็นโง่ บางคนบอกว่ามันไม่ได้ เคยแกล้งทำโง่แล้ว มันยิ่งทำเราใหญ่ คุณแกล้งทำโง่ผิดวิธีหรือเปล่า ถ้าคุณทำแกล้งทำโง่ จริงๆ ใช่ เรายิ่งแกล้งทำโง่ เขายิ่งทำเราใหญ่ ดวงจังหวะนะ จังหวะชีวิตของเรามันเป็นแบบนั้น เราต้องปล่อยนะ ปล่อยให้มันเป็น แล้วให้มันกระทำเราให้เยอะๆไปเลย แล้วเดี๋ยวกรรมมันตามสนอง มันสนองอย่างหนัก เราไม่ต้องแช่งนะ อย่าแช่ง มาดามไม่แช่งใครเลย มาดามปล่อยเลย อ่า ถ้าชีวิตมันต้องเป็นอย่างนี้ใช่ไหม เราอาจจะทำเขามา เราปล่อยไป ปล่อยให้เขาทำเราไป เดี๋ยวถึงเวลา เมื่อเรา เอ่อ ดวง คนเราเดินขึ้นบันได เมื่อขึ้นไปถึงจุดสูงสุด มันก็ต้องย่อมที่จะต้องเดินลง เมื่อเดินลงไปแล้วถึงจุดต่ำสุด มันก็ต้องเดินขึ้น เพราะมันไม่มีทางลงไปมากกว่านั้นแล้ว พอมันก็ในจังหวะที่เรากำลังเดินขึ้นเนี่ย มันอาจจะเป็นการช่วงจังหวะเดินสวนกัน เขากำลังขาลงก็ได้ เราไม่เหยียบซ้ำ แต่เราจะดูว่าเมื่อเธอเดินลงไปอยู่ในจุดเดียวกับฉันแล้วเนี่ย เธอจะรู้สึกยังไง แค่ให้เธอได้รู้สึกในสิ่งที่ฉันเดินลงไปตรงนั้น อากาศตรงนั้นกับอากาศข้างบน มันแตกต่างกันเยอะมาก รอดูวันนั้นได้ จริงๆแล้วคนเราเนี่ย คือเราพูดได้เราห้ามได้กับคนที่ผ่านประสบการณ์มาเยอะ แต่คนที่ยังผ่านประสบการณ์น้อย ไปห้ามเขาไม่ได้ มาดามก็เข้าใจว่าคลิปที่มาดามพูดห้ามใครไม่ได้หรอก แต่เพียงแต่ว่าให้คุณฟังแล้วเก็บไปคิด เพราะว่ามาดามใครมาห้ามมาดามแบบนี้มาดามก็ไม่ฟังนะ มาดามต้องเจอด้วยตัวเอง อันเนี้ยมันคือประสบการณ์ตรงด้วยตัวเรา จริงๆทุกคนต้องมีประสบการณ์ด้วยตัวเอง เพียงแต่ว่าเตือนให้มันเป็นคติสอนใจว่า อ๋อ จริงๆแล้วเออใช่ มันมีแบบนี้เกิดขึ้นจริงๆนะคะ ไพ่ใบต่อมาได้ห้าไม้เท้า <coughs> ระวังความเจ้าอารมณ์ของคุณนะ อย่าลืมนะ Tower ติดกับห้าไม้เท้า จะมีเรื่องราวมีปากเสียงแบบชนิดเสียงดัง อย่างรุนแรงและเสียงดังใหญ่โตถึงขั้นถึงเลือดถึงเนื้อได้นะ เพราะฉะนั้นระมัดระวังการทะเลาะกับผู้คน ชาวราศีมีนหรือลัคนามีนด้วยคุณเป็นคนที่อารมณ์ร้อน ราศีมีนถึงจะธาตุน้ำก็จริงแต่ราศีมีนเป็นราศีที่มีความอารมณ์ร้อน มีความเก็บกดกับสิ่งที่เข้ามาในอารมณ์ พอมันเก็บกดมากๆแล้วมันจะเป็นการระเบิดอารมณ์ แล้วมันจะเป็นการทะเลาะแบบรุนแรงนะคะ เพราะฉะนั้นระมัดระวังความเจ้าอารมณ์ การที่จะมีการทะเลาะรุนแรง มีปากมีเสียงถึงเลือดถึงเนื้อ หรือการที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ใช้อาวุธได้ ระมัดระวังตรงนี้สำหรับบางคนนะ ใครที่กำลังมีเรื่องมีราว หรือใครที่กำลังมีปัญหามีศัตรู แล้วเจอหน้ากันเป็นแขวะเป็นจิกเป็นกัด จนกระทั่งอึดจนเหลืออึดแล้วมันอาจจะบวกจะชนแบบไม่รู้ตัว ระมัดระวังที่มันจะมีเรื่องมีราวถึงขั้นเสียเลือดเสียเนื้อเกิดขึ้นนะคะ ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ราชาเหรียญ ราชาเหรียญในที่นี้เขาบอกว่าเอาความคิดสร้างสรรค์ของคุณน่ะมาสร้างผลงานเพื่อที่จะสร้างเงินสร้างทองให้กับตัวคุณเองจะดีกว่า อย่าเอาความคิดสร้างสรรค์ของคุณหรือความคิดที่แตกต่าง หรือความคิดต่างของคุณไปมีปากมีเสียงกับผู้อื่น คุณเอามาคิดสร้างสรรค์ผลงานในเมื่อถ้าเกิดทำงานเป็นกลุ่มเป็นหมู่คณะ หรือทำงานในองค์กรความคิดสร้างสรรค์ของคุณเขาไม่เห็นด้วย มีเรื่องมีราวที่จะต้องทะเลาะกัน คุณเอาเก็บเอาผลงานของคุณที่มันเป็นความคิดสร้างสรรค์ตรงนี้มาสร้างเป็นผลงานของตัวคุณเอง สร้างความโดดเด่นให้กับตัวคุณเอง ทำเอง คิดเอง ทำเอง ลงมือทำเองคนเดียว หรือทำเป็นผลงานเฉพาะเป็นงานที่ของเราเองไม่เข้าไปร่วมองค์กร คุณจะได้มีโอกาสได้เงินก้อนโตจากผลงานของตัวคุณเองได้ เพราะมันจะมีความโดดเด่นที่ไม่เหมือนใคร The World ทำอะไรก็ได้ ทำออกสื่อก็ได้ ทำอะไรในโลกโซเชียลก็ได้ หรือคุณอาจจะได้เงินจากความเก่งความฉลาด ความรอบรู้ของตัวคุณที่คุณศึกษาเรียนรู้มาอย่างรอบคอบแล้ว ฝึกฝนจนชำนิชำนาญแล้ว คุณอาจจะสามารถส่งต่อออกไป ตีแผ่ให้ทั่วโลกได้รู้จากการทำ YouTube ก็ได้ หรือทำแอปต่างๆที่มันจะสามารถสื่อออกไปให้ทั่วโลกได้รู้ก็ได้ หรือคุณอาจจะเป็นการที่เรียกว่าทำแล้วคุณอาจจะไปนำเสนอติดต่อกับชาวต่างชาติ หรือคุณอาจจะทำอะไรที่เกี่ยวกับการนำเข้าส่งออก ซึ่งส่งผลทำให้คุณได้เงินก้อนโตก็ได้ หรือคุณอาจจะไปศึกษาเรียนรู้ต่างประเทศเพิ่มเติมก็ได้นะคะ ซึ่งชาวราศีมีนหรือลัคนามีนแล้วแต่บุคคลว่าจะเข้าไปข้องเกี่ยวกับตรงไหน หรือบางคนอาจจะทำอะไรที่ข้องเกี่ยวกับชาวต่างชาติ เอาผลงานที่เราคิดสร้างสรรค์เนี่ยไปนำเสนอ แล้วคุณอาจจะได้เงินก้อนโตจากตรงนี้ก็ได้ด้วยเช่นกัน มันจะเริ่มดีตอนประมาณกลางเดือนนะ กลางเดือนตุลาจะเริ่มดี เงินก็จะเริ่มไหลมาเทมาเลยนะคะ ผลงานที่คุณทำจะประสบความสำเร็จตรงตามเป้าหมายได้อย่างรวดเร็ว เป็นการติดต่อกับชาวต่างชาติ หรือเป็นการนำเข้าส่งออก หรือจะเป็นการทำธุรกรรมกับชาวต่างชาติก็ได้ หรืออาจจะเป็นการที่เรียกว่าไปทำงานต่างประเทศและเอาความคิดสร้างสรรค์นี้ไปทำก็ได้ จะเป็นการทำที่ทำอย่างรวดเร็วและไม่มีอุปสรรค และสำเร็จได้อย่างรวดเร็วด้วยเช่นกัน มาดูไพ่ใบต่อมา ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่สี่เหรียญ สี่เหรียญบอกถึงการที่เรียกว่าคุณทำอะไรก็ตามจะมองที่ผลประโยชน์นะคะ จะมองที่ผลประโยชน์จะมองที่ค่าตอบแทน แต่สิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องระวัง อย่าดูถูกเงิน อย่าดูถูกเงินด้วยการที่เรียกว่าเงินน้อยเกินไปฉันไม่เอา ฉันจะเอาอะไรก็ตามต้องเป็นเงินก้อนโตเลยทีเดียว อย่าดูถูกเงินมากเงินน้อยให้รับไว้ให้ทั้งหมด เพราะมันจะส่งผลดีให้กับตัวคุณเอง ถ้าคุณมัวแต่มาเลือกว่ามามากถึงจะเอาน้อยไม่เอา มันจะทำให้คุณพลาดโอกาสดีๆที่จะเข้ามา แล้วมันจะทำให้คุณมีปัญหากับคนอื่นได้ หรือมีปัญหากับคนที่เขาเข้ามาติดต่อคุณ แล้วเขาจะรู้สึกว่า โอ้โห เรื่องเยอะอะ แล้วเขาอาจที่จะไปบอกให้คนอะไม่ชอบหน้าคุณได้นะคะ ไพ่ใบต่อมาเอาเสน่ห์มาใช้ให้เกิดประโยชน์ เสน่ห์ของคุณนะคะ ในเกี่ยวกับเรื่องการทำงาน เกี่ยวกับเรื่องคำพูดคำจา ถ้าเสน่ห์ในการทำงานบอกได้เลยว่าเงินไหลมาเทมาแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นลูกน้องบริวาร เจ้านายหัวหน้างาน หรือแม้กระทั่งลูกค้า เขาจะรู้สึกชื่นชอบคุณ หรือถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจเอง แล้วติดต่อกับชาวต่างชาติ ชาวต่างชาติก็รู้สึกคุณมีเสน่ห์ในการพูดจา คุณมีเสน่ห์ในการทำงาน เขาทำให้เขาอยากจะร่วมร่วมหุ้นกับคุณ หรือว่าอยากจะลงร่วมลง เอ่อ เขาเรียกว่าลงทุนร่วมหุ้นกับคุณนะคะ ลงมือทำร่วมกันกับคุณได้ หรือบางทีคุณอาจที่จะไปขอทำงานต่างประเทศ นำผลงานไปนำเสนอว่าคุณมีความสามารถตรงนี้ เขาอาจที่จะตอบรับคุณในทันทีเลยก็ได้นะคะ โดยไม่มีอุปสรรค ส่วนใครที่โฟกัสเรื่องความรักก็จะมีความรักเข้ามา แต่ระวังนะจะเจอคนที่เจ้าอารมณ์สักนิดหนึ่ง ใบต่อมาได้เก้าถ้วย เก้าถ้วยเขาบอกว่าในช่วงเดือนตุลาคมนี้ คุณจะมี backup ที่ดีนะ คอยให้การช่วยเหลือสนับสนุนอยู่ข้างหลังแบบลับๆ ไม่ได้แสดงตัวแต่เรียกว่าคนจะยำเกรงและเกรงใจใน backup ของคุณ ทำให้งานของคุณผ่านไปได้อย่างฉลุย ผ่านไปได้อย่างดี แต่ถ้าพูดถึงเรื่องความรักคุณจะเจอคนค่อนข้างเจ้าชู้เข้ามาในชีวิตคุณ เป็นคนที่เรียกว่าฉันไม่แคร์ใครที่จะ เอ่อ ใครที่จะมาก็มา ด้วยคุณก็มีเสน่ห์ด้วยเขาก็มีเสน่ห์ แต่เขาจะไม่แคร์คน จะเป็นแนวค่อนข้าง introvert น่ะ คือจะมาก็มาจะไปก็ไป คุณมาฉันก็ยินดีต้อนรับคุณไป ฉันก็โอเค อยากไปก็ไป จะประมาณนี้ ใบสุดท้ายจะสรุปว่าอย่างไรมาดูกัน ไพ่ใบสุดท้ายได้อัศวินดาบ อัศวินดาบเขาบอกว่าช่วงนี้นะ ปลายปลายเดือนนะ งานเยอะเลยทีเดียวสำหรับชาวราศีมีน ต้องมีความกระตือรือร้นในการทำงาน ทำงานก็จะมีคนให้การช่วยเหลือสนับสนุนคุณอยู่แล้ว เพราะคุณมี backup ที่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องความรักคุณก็อาจจะพบรักในสายงาน คนที่เข้ามาอาจจะเข้ามาเพราะว่าทำงานร่วมกันแล้วเจอกัน เกิดการปิ๊งปังกันขึ้น เขาก็อาจจะมองว่าคุณเป็นคนเก่ง มีความสามารถ เป็นคนขยัน มีความกระตือรือร้น เป็นคนดูมีเงินด้วยนะคะ ดูมีเงิน ดูมีอำนาจวาสนาบารมีดังนั้น มาเสริมพลังบวกรับพลังบุญ เพื่อดับความใจร้อนของตัวคุณดูซิว่าไพ่เสริมพลังบวกรับพลังบุญจะบอกอะไรคุณ เขาบอกว่าให้เสริมสวยเสริมหล่อด้วยการแต่งหน้าทาแป้งหรือไม่ก็หวีผม ผู้ชายก็หวีผมซะ ผู้หญิงก็แต่งสวยด้วยการหวีผมผัดหน้าทาแป้งไปนะคะ ในวันพฤหัสบดีในช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกา ให้ทำในวันพฤหัสบดี วันพฤหัสบดีปีนี้นะคะ ดาวพฤหัสตกโลกาวินาศ มีอุปสรรคติดขัดแน่นอน มีศัตรูแน่นอน อารมณ์เหวี่ยงวีน ใจร้อนแน่นอนจะเกิดขึ้นโดยไม่รู้ตัว มีเรื่องร้ายๆเข้ามาประชิดตัว โดยที่ไม่รู้เนื้อรู้ตัวมารู้อีกทีหนึ่งอ่ะมันมีเรื่องนี้เกิดขึ้นได้ไง ชีวิตเข้าไปพันพัวกับเรื่องนี้เรื่องนี้ได้ไง เพราะฉะนั้นเสริมสวยเสริมหล่อซะเพื่อเป็นการดับโลกาวินาศ เริ่มตั้งแต่วันพฤหัสแรกของเดือนตุลาคมเลยจะยิ่งดีนะคะ ไพ่ใบต่อมาให้สวดพระคาถาประจำวันจันทร์ใน สิบห้า จบในวันอาทิตย์ ในช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบสองนาฬิกาสวดพระคาถาประจำวันจันทร์เสริมเรื่องเสน่ห์ เสริมให้ใครเห็นหน้าเห็นตาเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเรามีเสน่ห์น่ารักนะคะ สวดในวันเอ่อ สวดพระคาถาประจำวันจันทร์ในวันอาทิตย์ เสริมเรื่องอะไรอำนาจวาสนาบารมี แล้ววันอาทิตย์ปีนี้ดาวอาทิตย์ตกอุบาท เพราะฉะนั้นอุปสรรคติดขัด แม้กระทั่งเรื่องสุขภาพ แม้กระทั่งเรื่องการขัดแย้ง แม้กระทั่งเรื่องไม่ดีต่างๆ ที่มันเข้ามากระทบเราอย่างเราไม่คาดคิดเนี่ย มันจะได้ดับสิ้นไปนะคะ มันจะทำให้เรามีเสน่ห์มากยิ่งขึ้น และเสน่ห์อย่างเดียวไม่พอ แถมมีอำนาจวาสนาบารมีเพิ่มมากขึ้นด้วย ใบต่อมาโอ้โหรวบหมดเลยทั้งสาม สามอย่างนะคะ ใบต่อมาให้สวดพระคาถาประจำวันศุกร์ในวันศุกร์ยี่สิบเอ็ดจบ วันศุกร์เสริมเรื่องอะไร สวดในวันศุกร์เสริมเรื่องความรักนะคะ ความเสริมเรื่องความรักและการเงิน เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อผู้ที่เกิดราศีมีน เสริมเสน่ห์ เสริมความรัก เสริมเรื่องการเงิน ให้ผู้หลักผู้ใหญ่รักใคร่เมตตา ทำให้เรามีอำนาจวาสนาบารมี มีอำนาจวาสนาบารมีแบบอ่อนน้อมถ่อมตน วันศุกร์ดาวศุกร์ปีนี้ทั้งอธิบดีทั้งธงชัย คุณทำอะไรก็จะได้ประสบความสำเร็จและเหนือผู้อื่นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นจบคำพยากรณ์ของผู้ที่เกิดราศีมีน ใครที่เข้ามาใหม่ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานและเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ